ในช่วงนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะ เพราะน้องลิซ่าลาลิสามนบาลศิลปินสายเลือดไทยค่ะ ได้ทำไว้น่ากลัวน่าเกรงขามสุดๆนะคะ หลังจากที่น้องได้ปรากฏตัวที่งานรับรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ไปขึ้นแสดงโชว์ร่วมกับโดจาแคสและเรนะคะ ก็เป็นการแสดงในธีมภาพยนตร์ในตำนานเจมส์บอนด์ค่ะ แล้วในช่วงเดินพรมแดงนะคะลิซ่าก็มากับลุคชุดสูททักซิโดสุดเท่นะคะ และคนดังในงานค่ะ เมื่อมาออสการ์นะคะ ก็ต้องมาถ่ายภาพกับเจ้า glambot นี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอเหมือน slow motion ค่ะ แล้วตัวนางแบบอย่างเรานะคะ ก็ต้องขยับตัวไม่กี่วิ แต่ผลที่ได้มาคือคุณภาพสุดจึ้งสวยชัดฉบับ Full เอช ดี เวอร์ค่ะ คือ glambot นี้นะคะ ก็เป็นตัวหุ่นยนต์การถ่ายภาพ ที่เราสามารถถ่ายภาพด้วยความเร็วสูงสุด เจ้าตัวกล้องนี้นะคะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ แบบ slow motion ถ่ายได้ หนึ่งพัน เฟรมต่อ หนึ่ง วินาทีค่ะ เมื่อเราโพสท่าขยับตัวไม่กี่วินะคะ เจ้าตัวกล้องก็จะขยับแล้วก็กดถ่ายในทันทีค่ะ ก็ถือว่าเป็นสีสันของงานออสการ์ในทุกๆปีนะคะ ที่เราจะได้เห็นคนดังระดับโลกเซเลบมากมายค่ะ มาวัดฝีมือการถ่ายท่าโพสต่อเจ้าหน้ากล้องกล้องนี้ค่ะ โดยน้องลิซ่าเองนะคะ ก็ได้มาถ่ายเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ลิซ่าได้มาแอคท่าโพสนะคะ ก็มียอดไลค์ยอดวิวสูงสุดบนโซเชียลมีเดีย ถ่ายโดย glambot นะคะลิซ่าได้รับยอดไลค์มากกว่า สามจุดสอง ล้านไลค์ มียอดวิวมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ยอดการรับชมอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านวิว ยอดกดไลค์อยู่ที่ สี่จุดสาม ล้านไลค์ ไทยเพียง สอง take นะคะ เมื่อเราดูอาการน้องลิซ่าคือน้องตื่นเต้นมากๆ ประมาณนิดๆนะคะ พี่ช่างกล้องก็เข้ามาดิวส์นะคะ ว่าต้องถ่ายยังไง ต้องหมุน ต้องขยับตัวไปในทิศทางไหน ซึ่งน้องลิซ่าก็คิดท่ามานะคะ ก็บอกน้องว่าไม่ต้องกังวลเลิศมาก Amazing มากค่ะ ส่วนพี่อลิสนะคะ ก็เป็นมือกล้องถ่ายภาพอยู่เบื้องหลังนั่นเอง และปิดท้ายนะคะน้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสารเดือนมีนาคมค่ะ ของนิตยสาร The Wall Street Journal นะคะ ก็เป็น Luxury Magazine สัญชาติอเมริกาค่ะ ตีพิมพ์เพียง แปด ครั้งต่อปีนะคะ แน่นอนว่าลิซ่าคือศิลปินคนแรกอีกแล้วนะคะ ใช้ชื่อว่าศิลปินคนแรกได้เปลืองสุดๆ สวยและเป็นธรรมชาติ ก็แฟชั่นตามนิตยสาร ดับเบิลยู เอส เจ นะคะ ฉบับเดือนมีนาคมและบอกว่าเธอต้องการพิสูจน์ในตัวเธอเองในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยอัลบั้มใหม่ และการแสดงครั้งแรกของเธอใน The White Lotus Season สาม บอกต่อว่าเธอเป็นไอดอลป๊อปในตัวเธอเองค่ะ เช่นเคยที่แม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ